ไปดูอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับแต่ว่าเป็นการที่คนขับเนี่ยหัวร้อน
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าภาพหัวร้อนแบบนี้เนี่ยมีไม่เว้นแต่ละวันเลยครับล่าสุดเนี่ยไปเกิดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับชายคนหนึ่งเขาขับรถกระบะครับไปไล่ชนคู่กรณีก่อนที่จะลงไปทำร้ายแล้วมีการไลฟ์ด้วยครับไลฟ์สดด้วยเจ้าตัวอ้างว่าคู่กรณีเนี่ยทำชีวิตพังเพราะว่าธุรกิจทำธุรกิจร่วมกันนะครับแต่ว่าทางตำรวจเขาไปตรวจปัสสาวะแล้วก็พบสารเสพติดครับแจ้งหกข้อหาหนักครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในละครนะ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งครับขับรถกระบะแล้วก็ไล่ชนรถยนต์เก๋งครับจากบริเวณสวนศรีภูวนาถมาตามถนนพัฒนาท้องถิ่นตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตครับก่อนที่จะมาหยุดบนถนนดาวรุ่งตัดใหม่ด้านข้างสวนหลวงรเก้าครับหลังจากนั้นเนี่ยคนขับรถยนต์กระบะก็ลงมาจากรถ พยายามจะเรียกให้คนที่อยู่ในรถเนี่ยออกมาแล้วก็ใช้วัสดุเขาบอกว่าคล้ายๆกับดาบครับทุบไปที่กระจกรถจนกระจกแตกคนขับรถยนต์จึงต้องยอมลงมาจากรถแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายในที่สุดครับ
ทำชีวิตพังเข้าใจไหม เข้าใจไหม ต้องไม่พังชีวิตต้องไม่พัง พังอะไรไม่พังยังไง ไม่พังยังไง
ซึ่งระหว่างที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคนขับรถกระบะเขาก็ไลฟ์สดไปด้วยค่ะแล้วก็มีพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเนี่ยค่ะแล้วก็พยายามเข้าไปห้ามปรามบางคนก็เข้าไปชวนพูดคุยเพื่อให้หยุดการกระทำตัวของคนขับรถกระบะก็หันไปบอกกับพลเมืองดีและคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะว่าเขาเนี่ยดิ้นรนชีวิตมาตั้งนานแต่ว่าคนที่เป็นคู่กรณีเนี่ยทำชีวิตของผมพังไม่มีใครรับงานของผมเลยพ่อผมกำลังจะเสียชีวิตเขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจก่อนที่เหตุการณ์จะสงบลงค่ะหลังเหตุการณ์จบไปปรากฏว่าตำรวจก็ได้รับทราบเรื่องตำรวจสภ.วิชิตจึงได้มีการเชิญผู้เสียหายมาสอบปากคำนะคะชื่อว่านายฉัตรชัยอายุ สี่สิบหก ปีพร้อมทั้งไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุคือนายณัฐพลอายุ สามสิบสี่ ปีมาสอบปากคำค่ะและตรวจหาสารเสพติดพบว่าผลเป็นบวกตัวผู้ก่อเหตุรับสารภาพนะคะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการทำงานกับผู้เสียหายและเสพไอซ์ก่อนที่จะก่อเหตุอีกด้วยค่ะ
ตำรวจดำเนินคดีหกข้อหาครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต พาอาวุธโดยไม่มีเหตุสมควรทำให้เสียทรัพย์ขับรถโดยประมาทและขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นรวมไปถึงขับขี่รถขณะเสพยาเสพติดครับ
ไม่ควรเป็นแบบอย่าง เป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างกระทำการที่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะครับบ้านเมืองมีกฎหมายนะครับซึ่งตรงเนี้ย สิ่งที่เขาทำเขาต้องรับโทษทางกฎหมายนะครับซึ่งโทษค่อนข้างจะ รุนแรงนะครับตามพฤติกรรมตามลักษณะการก่อเหตุนะครับในส่วนที่เขาไลฟ์สดไปด้วยเนี่ยมันก็แสดงถึงเจตนานะครับตรงนี้จะสอบเข้าสำนวนไปด้วยนะครับให้เห็นถึงพฤติกรรมและก็เจตนาของผู้ก่อเหตุนะครับ
ขณะที่นางอุมาพรแก้วมากนะครับภรรยาของผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าทั้งสองคนทำงานรับเหมาก่อสร้างด้วยกันครับและก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ยังโทรศัพท์มาคุยเรื่องงานกันอยู่ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรแต่ยืนยันว่าไม่ใช่เพราะสามีไม่ยอมจ่ายเงินให้กับผู้ก่อเหตุครับส่วนกรณีที่พ่อของผู้ก่อเหตุป่วยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีก็เคยคุยกันแล้วว่าให้ไปเยี่ยมพ่อได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องงานครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามผ่านไลฟ์ใน TikTok ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะกับข่าวนี้บอกว่าเหตุการณ์นี้น่ากลัวบางท่านก็บอกว่าบ้านเมืองอยู่ยากขึ้นทุกวัน